เขาบอกเราว่ากำลังจะเลิกกับแฟน ให้เรารอ เมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่มีวี่แววว่าเขาจะเลิกกันจริงๆสักที เราควรทำยังไง เราต้องกลับมาตั้งสติคิดทบทวนใหม่ว่าเขาจะให้เรารอไปถึงไหน ถ้าเขาจริงจังกับเราจริงๆ ทำไมต้องรอ ก็ไปเคลียร์ให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยคาราคาซังทำไม การทำแบบนี้ทำให้เรากลายเป็นมือที่สาม สังคมไม่ยอมรับ โดนติฉินนินทา ถือว่าเขาไม่ให้เกียรติเรา และไม่ให้เกียรติครอบครัวของเราด้วย นานวันความสัมพันธ์ยิ่งถลำลึก ยากจะถอนตัว กลายเป็นความทุกข์ระยะยาว ตัดไฟแต่ต้นลม ตัดใจเดินออกมา อย่าลดคุณค่าตัวเองด้วยการเป็นมือที่สามเลย สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งคือ การยอมลดคุณค่าของตัวเองลง เพียงเพื่อผู้ชายเพียงคนเดียว บางครั้งการรักษาความสัมพันธ์กับการรักษาความถูกต้อง เราไม่สามารถเลือกทั้งสองอย่างได้พร้อมกัน อย่าทำแต่สิ่งที่ถูกใจจนลืมทำสิ่งที่ถูกต้อง อย่าทำสิ่งที่อยากทำจนไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำ สิ่งที่ผิดยังไงก็เป็นสิ่งที่ผิด แม้ว่าใครๆก็ทำกัน สิ่งที่ถูกยังไงก็เป็นสิ่งที่ถูก แม้ว่าไม่มีใครทำมันเลย คนเราจะเดินจากสิ่งที่เคยรักก็ต่อเมื่อเรียนรู้มากพอแล้ว หรือไม่ก็เจ็บมากพอแล้ว ถ้ารักแล้วมีแต่ความเจ็บให้เดินออกมา แต่ถ้ายากเกินจะถอย อยู่ให้เจ็บที่สุด แล้วจะหยุดได้เอง